Click on Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยคุณครู wanwisa tanil ค่ะ เด็กๆคะสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันกับ บ้านสามหลังนี้ค่ะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าบ้านหนึ่ง สอง และก็สามหลังที่หนูได้เห็นในที่นี้นะคะ มันล้วนแล้วแต่มีสายไฟนะคะ โยงมาหน้าบ้านนะคะ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าในทุกๆบ้านนะคะ มีการใช้ไฟฟ้านะคะ จริงๆแล้วบ้านของนักเรียนเองก็มีการใช้ไฟฟ้าเช่นกันนะคะ แล้วเด็กๆสงสัยไหมคะว่า เวลาที่ไฟฟ้าเนี่ยเขาส่งกระแสไฟฟ้ามาให้เรา แล้วเราใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือน จริงๆแล้วเนี่ยเขาผลิตยังไง เขาใช้หลักการอะไรในการผลิตนะคะ อุปกรณ์สำคัญในการผลิตมีอะไรบ้างนะคะ มีใครสงสัยไหมคะ อ่ะ เด็กๆบางคนก็อาจจะเกิดข้อสงสัยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเด็กๆคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเครื่องกำเนิด เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือไดนาโมนั่นเองค่ะ เด็กๆคะพอเราพูดถึงเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือที่เรียกว่าไดนาโมนะคะ บุคคลที่เด็กๆจะต้องรู้จักและมีความสำคัญมากๆ นั่นก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะ ผู้ชายที่นักเรียนได้เห็นนะคะ ในที่นี้นะคะ เขามีชื่อว่าไมเคิลฟาราเดย์ค่ะ และอุปกรณ์ที่เขาได้ทดลองแล้วก็ อยู่ต่อหน้าเขาในที่นี้ก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า นะคะ ไมเคิลฟาราเดย์นี่ค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษค่ะ เขาเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือที่เรียกว่าไดนาโมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็เลยได้รับสมญานามว่าเป็นบิดาแห่งไฟฟ้านั่นเองนะคะ อ่ะพอเด็กๆได้ทราบถึงบิดาแห่งไฟฟ้านะคะ ไมเคิลฟาราเดย์นะคะ หรือ Father of Electricity นะคะ เด็กๆได้รู้แล้วว่าไมเคิลฟาราเดย์เขามีความสำคัญมากๆนะคะ และเครื่องที่เขาได้ยกตัวอย่างมาในที่นี้ก็ทำให้เป็น ส่วนที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าที่ส่งมาในบ้านเรือนของเรานะคะ แต่ว่าค่ะเด็กๆการที่เครื่องนี้มันมีขนาดเล็กมันก็ยังไม่สามารถที่จะผลิตได้ใช่ไหมคะ ต้องอาศัยลักษณะที่ขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เราจะมาเรียนรู้ถึงไดนาโมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่นักเรียนได้เห็นในที่นี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งในที่นี้นะคะ เป็นชุดสาธิตเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือชุดสาธิตไดนาโมทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึง ก็คือฝั่งนี้นะคะที่หนูเห็นนะคะ มันจะมีขั้ว N กับขั้ว S นะคะ เป็นขั้วแม่เหล็กนะคะที่อยู่ด้านบน แต่ว่า ฝั่งนี้นะคะ มันจะอยู่ ด้านข้างแนบทั้งสองข้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วนะลูกนะ อุปกรณ์ที่หนูเห็นเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่เหมือนเหมือนกัน คือคือกัน same same กันนะคะ ถามว่ามันมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเด็กๆก็อาจจะมีข้อสงสัยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เรามาดูที่คำถามก่อนการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ สำหรับคำถามก่อนการทำกิจกรรมนะคะ คำถามสำคัญในการทดลองในครั้งนี้นะคะ มันถามว่า ไดนาโมมีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้าง และผลิตไฟฟ้าได้อย่างไรนะคะ คำถามสำคัญในการทดลองถามว่าไดนาโมมีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้าง และผลิตไฟฟ้าได้อย่างไรนะคะสำหรับข้อต่อมาค่ะ คำถามข้อที่สองนะคะ เป็นตัวแปรต้นและตัวแปรตามของการทดลองคืออะไรนะคะ เมื่อพูดถึงตัวแปรต้นนะคะ สิ่งที่ทำอ่ะสิ่งที่เป็นข้อแตกต่างหรือเป็นตัวแปรต้นของที่นี้นะคะ มันคือความเร็วของการหมุนค่ะ เมื่อกี้เด็กๆจะเห็นว่า มันจะมีการหมุนของไดนาโมในภาพที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวแปรต้นของการทดลองเนี้ยนะคะ มันคือความเร็วของการหมุน เขากำลังจะให้เราลองคิดดูว่าถ้าเราหมุนเร็วกับเราหมุนช้า มันจะมีข้อแตกต่างกันยังไง นะคะ เด็กๆคะ มันก็เลยนำมาซึ่งตัวแปรตามนะลูกนะ ตัวแปรตามมันก็คือความสว่างของหลอดไฟนั่นเองค่ะ ถ้าเราหมุนเร็วกับเราหมุนช้าเนี่ย ความสว่างของหลอดไฟมันจะมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนการทำการทดลองหรือการทำกิจกรรมเนี่ยค่ะ เราก็ได้ทราบถึงสิ่งที่เราต้องสงสัยและต้องหาคำตอบให้ได้นะคะะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรามาดูส่วนประกอบสำคัญของไดนาโมที่เราจะได้เรียนรู้กันเลยค่ะ ส่วนประกอบสำคัญของไดนาโมนะคะเด็กๆคะ ส่วนประกอบแรกของมันนะคะก็คือแท่งแม่เหล็กเด็กๆจะเห็นว่ามันมีแท่งแม่เหล็กอยู่สองฝากฝั่งของมันเลยใช่ไหมคะมันจะมีแท่งแม่เหล็กที่เป็นขั้วเหนือ กับแท่งแม่เหล็กที่เป็นขั้วใต้ N กับ S นะคะคราวนี้อุปกรณ์สำคัญนั้นต่อมานะคะก็คือ ส่วนที่มีสีส้มและก็สีแดงที่อยู่ด้านในส้มอมออกแดงๆนิดนึงนะคะเราเรียกมันว่าเป็นขดลวดทองแดงค่ะเด็กๆคะณที่นี้นะคะมันคือขดลวดทองแดงนะคะที่พันอยู่ตรงตรงกลางตรงนี้เลยนะคะอันต่อมานะคะอุปกรณ์ที่หนูเห็นและลากยาวมาจนถึงหลอดไฟนะคะอุปกรณ์นี้ง่ายๆนะคะมันคือสายไฟ นะลูกนะ สำหรับอุปกรณ์อันต่อมาค่ะเมื่อมีสายไฟ มันก็ต้องต่อยาวมาที่หลอดไฟ ใช่ไหมคะเพื่อจะสังเกตว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นจริงๆไหม ใช่ไหมลูกนะคะอ่ะอันต่อมาคือแหวนหรือแปลงตัวนำค่ะนี่นะคะจะเป็นส่วนนี้นะลูกนะนะคะซึ่งมันจะมีการต่อมาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือเป็นการต่อมาจากขดลวดทองแดงนะคะลากมานะคะ ต่อมากับสายไฟส่งมายังหลอดไฟนะคะอ่ะอันนี้คือแหวนหรือแปลงตัวนำนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายนะคะเด็กๆคะมันคือแกนหมุนลูกแกนหมุนคือตรงนี้นะคะแกนหมุนเนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดการหมุนของขดลวดทองแดงที่อยู่ตรงกลางระหว่างแท่งแม่เหล็กทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้น อุปกรณ์สำคัญนะคะโดยคร่าวๆที่หนูจะต้องรู้เนี่ยมีทั้งหมดนี้เลยนะคะแต่ว่าค่ะอุปกรณ์ที่สำคัญและจำเป็นที่เป็น signature ของไดนาโมนะคะเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ทำให้เขาเรียกว่าเป็น เป็นอุปกรณ์ตัวแม่นะลูกนะนะคะมันก็คือแท่งแม่เหล็กแล้วก็ขดลวดทองแดงค่ะสองสิ่งนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะถ้าขาดสองสิ่งนี้เขาเรียกว่าเขาไม่สามารถที่จะใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้เลยนะลูกนะอ่ะคราวนี้นะคะถามว่าหน้าที่ของไดนาโมเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรนะคะหน้าที่ของไดนาโมมันก็จะมีหน้าที่ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะซึ่งกระแสไฟฟ้าที่มันผลิตมาเนี่ยค่ะเราจะเรียกมันว่าเป็นกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ นะคะเราจะเรียกว่าเป็นกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำมันจะเกิดจากการที่ มันมีการหมุนของขดลวดทองแดงนะคะมันมีการหมุนของขดลวดทองแดงที่มันอยู่ระหว่างแท่งแม่เหล็กทั้งสองข้างนะคะพอมันเกิดการหมุนปุ๊บ มันจะก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าซึ่งเราเรียกว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนั่นเองนะคะ คราวนี้เด็กๆอาจจะเกิดข้อสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะไดนาโมเนี่ยลูกมันมีการเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานใดเป็นพลังงานใด แน่นอนว่าการที่มันจะเกิดกระแสไฟฟ้าได้มันต้องเกิดการหมุนของไดนาโม ใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆค่ะการที่มันมีการหมุนเนี่ยมันก็ต้องเป็นพลังงานกลนะคะพอมันเกิดการหมุนปุ๊บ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 และมันเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ อ่ะ สำหรับหน้านี้นะคะเด็กๆได้ทราบว่ากระแสไฟฟ้าที่เกิดจากการหมุนของขดลวดทองแดงนะคะที่อยู่ระหว่างแท่งแม่เหล็กเนี่ยนะคะเรียกว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำซึ่งเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าจากซึ่งเป็นการเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะสำหรับความรู้ข้อต่อไปที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือชนิดของไดนาโม นะคะ ถามว่าไดนาโมที่เราได้เห็นกันเนี่ยมันมีไดนาโมกี่ชนิดนะคะจริงๆแล้วมันมีทั้งหมดสองชนิดค่ะ ข้อสังเกตของไดนาโมทั้งสองชนิดที่มันมีความแตกต่างกันก็คือให้เด็กๆดูที่แหวนตรงนี้ของมันลูก แหวนตรงนี้ของมันนะคะถ้าอันนึงค่ะมันจะมีการแบ่งครึ่งเป็นครึ่งซีกใช่ไหมคะอีกอันนึงมันจะเป็นวงแบบเต็มวงเลยใช่ไหมคะอ่ามันจะเป็นวงเลยนะคะถามว่าแบบครึ่งซีกนี่เราเรียกว่าไดนาโมชนิดไหนคะคุณครู แน่นอนนะคะไดนาโมที่มันมีแหวนแบบครึ่งซีกนะคะเราเรียกว่าเป็นไดนาโมกระแส ตรงค่ะ อีกอันนึงนะคะถ้าเป็นแบบเต็มวงนะลูกนะถ้าเป็นแบบเต็มวงเราจะเรียกมันว่าเป็นไดนาโมกระแส สลับค่ะ อ่าตอนนี้เราได้ทราบกันแล้วนะคะว่าไดนาโมนี่มันจะมีทั้งหมดสองชนิดนั่นคือไดนาโมกระแสตรงแล้วก็ไดนาโมกระแสสลับนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็จะสามารถที่จะตอบได้แล้วเอ๊ะ อ่ะเด็กๆก็อาจจะเกิดข้อสงสัยสิสงสัยว่าแล้วไดนาโมกระแสตรงกับไดนาโมกระแสสลับเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะคะ สำหรับข้อแตกต่างของไดนาโมทั้งสองชนิดนะคะก็คือถ้าเป็นไดนาโมกระแสตรงเนี่ยค่ะมันจะ ผลิตกระแสไฟฟ้าโดยกระแสไฟฟ้าที่ได้เนี่ยนะคะมันจะมีการไหล เหมือนกับกระแสไฟฟ้าที่ได้จากพวกแบตเตอรี่นะคะอ่ะเป็นการไหลคล้ายๆกับการไหลของไฟฟ้าที่ได้จากแบตเตอรี่นะคะก็คือการไหลไปอย่างเดียวเลยนะคะในขณะที่ไดนาโมกระแสสลับค่ะเด็กๆค่ะถ้าเป็นไดนาโมกระแสสลับอันนี้แหละค่ะ เป็นกระแสที่ใช้เหมือนกันกับกระแสไฟฟ้าในบ้านเรานะคะบ้านเรือนของเราเนี่ยนะคะมันจะใช้ไดนาโมที่เป็นไดนาโม กระแสสลับนะลูกนะ คือกระแสไฟฟ้าเนี่ยค่ะ มันจะมีการวิ่งไหลกลับไปกลับมา กลับไปกลับมานะคะ เป็นลักษณะการไหลในลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความแตกต่างของไดนาโมทั้งสองชนิดเนี่ยนะคะ นอกจากสังเกตที่วงแหวนแล้วนะคะ ผลลัพธ์ของมันก็ ยังแตกต่างกันนะคะ ไดนาโมกระแสตรงไหลแบบแบตเตอรี่ ไดนาโมกระแสสลับไหลกลับไปกลับมา และใช้ในบ้านเรือนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาลองดูการทดลองกันเลยค่ะนะคะสำหรับการทดลองนะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ที่โดยคร่าวๆที่หนูได้เห็นในที่นี้นะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะที่มีออกสีส้มๆแดงๆนิดนึง ตรงนี้คือขดลวดทองแดงนะลูกนะ ส่วนอันด้านข้างแน่นอนว่าสองอันนี้มันต้องเป็นอะไรคะ มันจะต้องเป็น แท่งแม่เหล็ก แต่ถามว่าตอนนี้มีหรือยัง ยังไม่มีใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแกนหมุนนะลูกนะ แล้วก็ต่อยาวมาที่เป็นแหวน แล้วก็เชื่อมโยงมาให้ตรงนี้แทนหลอดไฟ ส่วนสายไฟเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนะคะ เขาต่อไว้แล้วนะลูกนะ อ่ะ คราวนี้นะคะ
ก็สวัสดีนะครับผม
สำหรับ การทดลองเห็นไหมคะ
ที่เห็นอยู่นี้คือ เป็น
มันจะมีในมือของเขาเนี่ยค่ะเด็กๆ
เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับ
มันจะมี
หรือไดนาโม
แท่งแม่เหล็กนะลูกนะแท่งแม่เหล็กที่เขาจะนำมาใช้นะคะซึ่งตอนนี้อันนี้นะคะ
ก็จะมีขดลวดนะครับตรงนี้ ก็มีหลอดแอลอี ดี
เขากำลังชี้ให้เราเห็นถึง
เอ ซี นี่กระแสสลับนะครับดีซีกระแสตรง
อุปกรณ์ที่ใช้แทนหลอดไฟที่คุณครูได้แนะนำไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแกนหมุนนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็ก
คราวนี้ค่ะเขาจะนำ
แม่เหล็กมีสองขั้วครับ
แท่งแม่เหล็กเนี่ยค่ะใส่ไปไว้ด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ
ขั้วเหนือกับขั้วใต้
สังเกตได้ยังไงว่ามันเป็นแท่งแม่เหล็กมันจะมีการดึงดูดซึ่งกันและกัน
ขั้ว ถ้าเป็นขั้ว ต่างกันมันก็จะดูดกันครับ
นะคะ อ่ะมันจะมีแรงที่เกิดการดูดซึ่งกันและกันนะคะ
ขั้วเหมือนกันมันก็จะเกาะ
อ่ะ ยังไม่ใส่ไปเลยนะคะ เมื่อไรจะใส่ใส่หรือยัง ยังไม่ใส่ใส่หรือยังอ่ะเริ่มใส่แล้วนะคะ
มันก็ ต่างกันนะครับ
เขาใส่แท่งแม่เหล็กไว้ทั้งสองข้างและต่อไปค่ะ
เราหมุนตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนพลังงานกลไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ
วินาทีระทึกใจก็มาถึง
เราสังเกตตรงนี้
นะคะให้เราสังเกตดูที่หลอดไฟตรงนี้
สังเกตที่หลอด แอล
นะคะ
อี ดี นะครับ
อ่าให้เราสังเกตความสว่างตรงนี้ เวลาที่มันเกิดการหมุนอ่าดูพร้อมกันหนึ่งสองสามอ่าเด็กๆเห็นไหมคะปิ๊บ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 อ่ามันเห็นไหมลูกเห็นไหมคะเห็นตรงนี้ไหมลูก เห็นไหมคะ อ่าเห็นไหมลูก นั่นแหละค่ะเด็กๆคะ
นี่คือหลอดแอล
เมื่อมีการหมุนนะคะ
อีดีนะครับ
มันจะมีความสว่างที่
Light Emitting Diode
เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรายังดูไม่ชัดให้เราดูอีกรอบนึงค่ะ
ไดโอดเปล่งแสงนะครับ
เริ่มหมุนแล้วนะลูกนะ เริ่มหมุนอ่ะหนึ่งสองสามหมุน ยังไม่หมุนอีกหมุนอ่า เห็นไหมคะเห็นไหมคะสังเกตดูดีๆเห็นไหมลูก
เป็นการเปลี่ยนพลังงาน
มันจะมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้น
นะครับพลังงานกลไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ
นะคะซึ่งเกิดจากการหมุนของขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแท่งแม่เหล็ก
ไดนาโม
นะคะอ่าดูอีกรอบสุดท้ายอ่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าเวลาที่เกิดการหมุนของขดลวดทองแดงแบบนี้
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม
มันก็จะ ทำให้ เกิดกระแสไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ อ่ะ สำหรับข้อต่อมานะคะแล้ว ไดนาโมนะคะมันทำให้หลอดไฟสว่างได้ยังไงนะคะ การที่ไดนาโมมันทำให้หลอดไฟสว่างได้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่า เมื่อมันมีการหมุนนะคะของขดลวดนะคะ การหมุนของขดลวดที่มันอยู่ระหว่างแม่เหล็กทั้งสองเนี่ยเขาเรียกว่า แม่เหล็กมันก็จะมีอำนาจที่เรียกว่าเป็นสนามแม่เหล็กนะคะก็คือเป็นบริเวณที่ แท่งแม่เหล็กเนี่ยส่งอำนาจดึงดูดไปถึงนะคะซึ่งมันเกิดการดึงดูดซึ่งกันและกันแน่นอนว่าถ้ามันอยู่ตรงกลางแบบนี้ นะคะอำนาจที่มันดึงดูดไปถึงก็ต้องมีตรงกลางตรงนี้แน่นอนเลยใช่ไหมคะ และการที่ขดลวดเนี่ยมันไปหมุนตัดอยู่ตรงกลางระหว่างแท่งแม่เหล็กแบบนี้นะคะมันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าค่ะทำให้หลอดไฟเนี่ยมันสว่างได้ใช่ไหมลูกนะคะพอมันทำให้หลอดไฟสว่างได้มันก็เลยเป็น หลักการที่ทำให้เกิดหลอดไฟสว่างนั่นเองนะคะอ่าโอเคนะคะ สำหรับอันต่อมานะคะเขาถามว่าเมื่อหมุนคันหมุนของชุดสาธิตนะคะชุดสาธิตไดนาโมเนี่ยถ้าเราหมุนแบบช้าๆมันจะเป็นอย่างไร เมื่อกี้เราได้สังเกตไปแล้วใช่ไหมคะว่าถ้ามันมีการหมุนของไดนาโมนะคะมันจะทำให้หลอดไฟสว่าง ใช่ไหมคะถ้าหมุนช้าๆก็ทำให้หลอดไฟสว่างแต่ถ้าเราหมุนคันหมุนของชุดสาธิตไดนาโมเร็วขึ้นนะคะสิ่งที่หนูจะสังเกตได้ก็คือหลอดไฟมันจะสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะโอเค เมื่อเมื่อกี้นะคะเด็กๆได้ทราบแล้วว่าพอเราใช้การหมุนที่มันมากยิ่งขึ้นเนี่ยหลอดไฟมันจะสว่างมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการผลิตไฟฟ้าของไดนาโมได้ด้วยเช่นกันนะคะเรื่องต่อมาที่เราจะมาเรียนกันนั่นก็คือเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการผลิตไฟฟ้าของไดนาโมนั่นเองนะคะสำหรับปัจจัยแรกก็คือปัจจัยเมื่อกี้เลยค่ะปัจจัยคือความเร็วในการหมุนนะคะเด็กๆคุณครูบอกว่าถ้าความเร็วในการหมุนถ้าหมุนช้าๆหลอดไฟก็สว่างแต่ถ้าหมุนเร็วขึ้นหลอดไฟมันก็สว่างมากขึ้น นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าความเร็วในการหมุนมากการผลิตไฟฟ้าจะเป็นยังไงด้วยคะเด็กๆคะ มันจะเป็นยังไงคะ อ่าเก่งมากค่ะมันก็จะมากด้วยเช่นกันนะคะสำหรับข้อที่สองค่ะคือจำนวนรอบในการหมุนคำว่าจำนวนรอบในการหมุนก็หมายความว่าถ้าเราใช้ความเร็วเท่าเดิมนี่แหละนะคะแต่อันแรกเนี่ยหนูหมุนไปแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันที่สองหนูหมุนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนูหมุนจำนวนรอบที่มันมากกว่านะคะ ถ้าหนูหมุนจำนวนรอบมากกว่านะคะ การผลิตไฟฟ้าก็จะเป็นยังไงด้วยคะเด็กๆคะ อ่าเก่งมากค่ะ การผลิตไฟฟ้ามันก็จะมากด้วยเช่นกันนะคะสำหรับปัจจัยข้อที่สามค่ะ คือจำนวนการพันจำนวนรอบการพันของขดลวดทองแดงนะคะคำว่าจำนวนรอบการพันของขดลวดทองแดงนี่นะคะ ก็คือ มันจะมีการพันของขดลวดทองแดงรอบๆตรงบริเวณแกนหมุนใช่ไหมคะ จำนวนรอบการพันก็คือถ้าหนูพันน้อยๆ กับหนูพันมากๆ เด็กๆลองจินตนาการแล้วก็คิดตามคุณครูว่าถ้าหนูพันมากกับหนูพันน้อยเนี่ย ถ้าหนูพันการพันแบบนี้แบบไหนที่มันจะส่งผลต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าอ่ะอันนึง พันมาก การผลิตกระแสไฟฟ้าก็จะมากด้วยเช่นกันนะคะ แต่ถ้า พันน้อยก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยใช่ไหมคะสำหรับข้อที่สี่ค่ะ ก็คือขนาดของแท่งแม่เหล็กนะคะ ขนาดของแท่งแม่เหล็กที่มันอยู่ด้านข้างนะคะ ที่มันจะทำให้เกิดกำลังขั้วของแม่เหล็กนะคะ ถ้ามีขนาดใหญ่มากๆ มันก็จะทำให้เกิดกำลังขั้วหรือแรงดึงดูดของมันมากๆอ่ะหรือเขาเรียกว่าเป็นเอ่อมันมีความ ถ้าเป็นพูดแบบภาษายากๆขึ้นมาหน่อยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นความเข้มของมันใช่ไหมลูกนะคะ แต่อันนี้ค่ะ เรา รู้แค่ว่าเป็นขนาดของแม่เหล็กนะคะ ขนาดของแท่งแม่เหล็กว่า ถ้ามันมีขนาดที่ใหญ่มันก็จะเกิดแรงดึงดูดได้มากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีขนาดใหญ่เกิดแรงดึงดูดได้มาก การผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นยังไงด้วยคะเด็กๆคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่า มันก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากเช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าของไดนาโม มีทั้งหมด สี่ ปัจจัยด้วยกันนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งคือความเร็วในการหมุนค่ะ ถ้ามีความเร็วในการหมุนมากนะคะ การผลิตกระแสไฟฟ้าก็จะมากด้วยเช่นกัน ใช่ไหมคะ อันที่สองลูก ถ้า จำนวนความเร็วในการหมุนเท่าเดิม แต่จำนวนรอบในการหมุนเพิ่มมากขึ้นนะคะ จำนวนรอบในการหมุนที่มากก็จะทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากเช่นกันนะคะ อันที่สามคือจำนวนรอบของการพันขดลวดทองแดงนะคะ ถ้าหนูพันมากนะคะ การผลิตกระแสไฟฟ้าก็จะ มาก และอันสุดท้ายค่ะ อันที่สี่นะคะ คือขนาดของแท่งแม่เหล็กค่ะ ถ้าเราใช้ขนาดใหญ่นะคะ แรงดึงดูดของมันก็จะมาก ทำให้เกิดกำลังขั้วที่มาก หรือเขาเรียกว่าเป็นสนามไฟฟ้าที่มันเข้มมากๆนะคะ ถ้า ใช้แม่เหล็กที่มีขนาดใหญ่ลูก การผลิตไฟฟ้า <laughs> เริ่มไฟฟ้าแล้วค่ะ ไม่ใช่ไฟฟ้าแล้วนะคะ การผลิตกระแสไฟฟ้าก็จะเป็นยังไงด้วยคะอ่ะมองเห็นไหมลูกอ่ะมองเห็นไหมคะอ่ะมันก็จะเป็นยังไงด้วยคะเด็กๆ มันก็จะมากด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยทั้งสี่อย่างเนี้ยคุณครูก็เชื่อว่าหนูคงจะทราบแล้วนะคะ ความเร็วในการหมุนและลูกนะจำนวนรอบในการหมุนนะคะจำนวนรอบในการพันขดลวดทองแดง แล้วก็ขนาดของแท่งแม่เหล็กที่ทำให้เกิดกำลังขั้วนั่นเองนะคะอ่ะโอเค ไปอันต่อไปกันเลยนะคะ เมื่อเราทราบทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นองค์ประกอบของเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้าหรือไดนาโมแล้วนะคะ เราก็จะลองมาสรุปผลในการเรียนในครั้งนี้นะคะสำหรับการสรุปผลในการเรียนนะคะ ก็คือไดนาโมเนี่ยนะคะ มันจะมีส่วนประกอบที่เป็น signature ที่สำคัญของมันสองอย่างด้วยกัน นั่นก็คือแม่เหล็กแล้วก็ขดลวดทองแดงนะคะ ซึ่งไดนาโมเนี่ยนะคะ มันจะผลิตกระแสไฟฟ้าโดยการหมุนของคันหมุนนะคะ ของเอ่อคันหมุนของขดลวดทองแดงที่อยู่ตรงกลางระหว่างแท่งแม่เหล็กนั่นเองนะคะ เด็กๆ มันจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะ กระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะลูก กระแสไฟฟ้าอะไรคะอ่าเก่งมากค่ะ กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะคะอ่ะไดนาโมมีส่วนประกอบสำคัญสองอย่าง คือแม่เหล็กแล้วก็ขดลวดทองแดง ซึ่งจะผลิตกระแสไฟฟ้าโดยการหมุนของขดลวดทองแดงที่อยู่ตรงกลางระหว่างแม่เหล็กนะคะ เกิดกระแสไฟฟ้าที่เรียกว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะคะ สังเกตได้จากการที่หลอดไฟของมันสว่างใช่ไหมคะอ่าโอเคนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้หนูเปิดไปในหนังสือเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ พอหนูเปิดไปในหนังสือเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้หนูทำแบบฝึกหัด แล้วก็ส่งมาที่แชทไลน์ส่วนตัวของคุณครูเช่นเดิมนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจหลักการทำงานของไดนาโม หรือเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ ได้มากยิ่งขึ้นนะลูกนะ เพราะฉะนั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามคุณครูได้เลย แล้วพบกันใหม่ในการเรียนครั้งหน้าเรื่องหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ